แล้วจะเต็มสาวัดไว้ เพราะว่า
สวัสดี
เพราะว่านี่ยังเหลืออีกครั้งหนึ่ง <laughs> อู้เต็มพอดีเลย
เราขับซุปตื่นจากสนามแบบมาจะโอ้ย
สู้โมติดมุยเลยเนาะ
ปอ โอ้
ปีเงี้ยความขึ้น <laughs> สู้โมติดมุยเลย
ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานไมโครซิ่งครับ
สวยแล้ว
วันนี้ก็จะ
ซุปตื่นเดลมัดมันด่าเลยเหรอ
จะลุยงานสามคันเลยครับ ลงข้างล่าง
ไอ้ท้องเนี่ยทำไมไม่อาบน้ำเนี่ย
เออคำจอโอ้ย ทำไมมันออก มันเป็นกับดิน
มันต้องคุณให้มันถึงดินดาน
<laughs> โอ้หัวหน้าจุ้ยหัวหน้าจุ้ยมาแล้วนะคะ หัวหน้าจุ้ย เมื่อกี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะพี่น้อง โอ้ย เปิดพัดลมเปิดแอร์ แป๊บเดียวครับ สตาร์ทไม่ติดอีกแล้ว
ไม่ได้ของ ไม่ของ ฟางเลยเขาฟาง
อานุต้มกระทะ
นายจะได้บทจะห้ามให้กดได้
ว่าเขาต้มเรือมาวันนี้มา
อยากเข้าไป
โอ้ หนาวมากเลยครับวันนี้ โอ้หัวหน้าจะโรย ดึงสโลป สุดจัดเลยครับ วันนี้ก็จะตีดินมาจากนู่นนะครับ ตีมาตีมาให้เสมอเลย เพราะระดับมันเกินไปเยอะแล้วครับ ระดับเกินไปตั้ง เมตรเก้าสิบโอ้ เมตรเก้าสิบแทบจะไม่ต้องขุดเลยนะครับไส้ไหน เขาวัดตอนแรกไม่ดีเองครับ ก็เลยต้อง เสียเวลาขุด นาน โอ้ ปลาเยอะมากเลย ชุ่มมาก นายจะโรย มาถึงไปไหนนะ สงสัยไปโดนกาแฟมา <laughs> โอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ฮะ បងពុងត្រីមកនោះមកឲ្យតក៏គេថាគេយកជ្រូកមកឲ្យទៅបងពុងទៅយកតាំង
ว่า มันเพื่อไทยอันนี้เรียนเรียนเรียนได้จริงเนี่ยพาเด็กมาทำงานเพื่อน มันเพื่อน รถมันสนามเตะเบิกราตี
เมื่อกี้ เมื่อกี้เหลือขนาดนี้เลย
พึ่งเลยตรานู่นละปนเนนะกูจะตื่นด่าเอารถเพอะท่า
แน่ <laughs>
กันชู
แล้วก็เลย
เจาะตื่นด่าตราด้วยโยตราจะด่ารถรถสว่างหมัดน่ะ
หมด
แล้วก็เลย
หมด
หมัด
<laughs> อืม คนไม่อาบน้ำเนาะ สู้คนอาบทุกวันไม่ได้หรอก
นี่เป็นอะไรสกปรก
<laughs> ก็เรียกว่าคนสกปรกอาบน้ำทุกวัน
เอาทำไมสกปรกแค่อาบก่อน
มีอะไรในใจกับพี่พึ่งหรือเปล่า มีอะไรก็พูด
มันปันเตียเต้
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ติน
ตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
เติมมาตึกทะเลกินเนาะ กันมาเสสนะ
ว่าว่ากูเฮาว่ากูเฮาลูกตราลูกตรา
ครับเลย
เออเนี่ยเลย
เฮ้ย จับบังเอฟมามาเดิมกันดิ
อยู่ไหน
อยู่ในถังแดงใส่เย็นไหม
โอ้
ยังอยู่ยังอยู่ยัง
ได้กินวันนี้แหละ กินข้าวเสร็จเนาะ
อู้สไตล์จ่านึกเนี่ย
วิ่ง <laughs> วิ่งมุม
เสิร์ฟสกอตมาปี
เลยละบาทเลย
นี่สเออไปอยู่เหมือนเจ้าเมนนะ เมนหลับประมาณถูกเลย
เฮ้ย นี่จนติงมาปีได้แล้วก็แกมามุย
เออเอาไปตู้ตีนโลกก็ยังเองตู้ตีนโล
เอามันก็ติงมาสักคน
ไหน
ได้เรา
ว้า เป็นทางบูบ
ดูนะ
เอะ
ดูนะ
เป็นบูบ <laughs> เป็นบูบ
เติมไปปิ๊กปิ๊กบุ๊บเลย
ด่ารถกระบะตั้งอ้ออย่างเงี้ยนี่ หะหะอยู่ต้อง เอ๊ะ
ยันตูเขา มัดคลายยันยันตอบเลยครับ
<laughs> นี่แหละคนกี่เซฟกี่เซฟกี่ขับเตาเซฟเซฟโอ้ยมึงไงดูบานห้าสิบทีเว้ย <laughs> โอ้ดินนี่มันหลุดออกดีนะครับมันติดติดแล้วแต่มัน หลุดออก เอาต้องไม่อาบไปเออพี่จะอาบบ้างเออ ยังไม่อาบน้ำเหรอ
ใครจะนี่
โอ้ไม่รู้เคยจานนึงยังมุด ล้า
เพราะ อ่าเรากินได้นู่นรึง
ไม่เมื่อคืน สเดว่าครุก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 
กินอย่างเงี้ย
ไม่ ตอนนี่พี่จะสตาร์ทรถอยู่อ่ะมันนี่ก็ได้ออมรถเนาะ <laughs> ขึ้นแบตออติดโอ้
เออการติดเละเลย เรากินได้ได้กินกรอบมา กรอบมันจัดพนวมอย่างนั้นไหมเลียดรึงมันกินจัดพนวมกินจัดจัดลูกกินได้ตัวนู่นบ้านเด้เลยนู่นทานเด้เลยกรอบมาสมัยติด จัดกินเงี้ยกินเจี๊ยกินน้ำ
อ๋อ
อ่านกรอบเด้อมันจะเต้นก็ กรอบรู้อยู่ ไอ้ตายเราก็เอ้ยตังอยู่
เมื่อคืนหมดกี่กลู กินไม่หมดที่ไหนเนาะเมื่อคืน
ก็เก็บไว้ให้มันตอนเช้าเอาแอบไว้ตรงนั้น
เจอไปชูยเติมน้ำซะเต็มเลย
<laughs>
หมดเลย
เรากินกินแล้วกินแล้ว เราหมดแล้วที่ไอ้ฐานนู้นไปบนดอยแล้วกันนู้นไปกี่อาร์
ไอ้ไอ้อาร์มเขาก็มองหน้าอย่างงี้แหละ <laughs> ไอ้อาร์มเขามองหน้าแล้วก็หัวเราะ <laughs> เอาไว้หัวเราะอะไรวะไอ้ยิ้มอะไร เรานะพี่
เรียบร้อย
<laughs> เต็มเต็มเลย
อะไรก็ไม่บอกหรอก
<laughs>
บอกกันตั้งนานแล้ว
มันมันก็ยิ้มอยู่งั้นแหละมันก็ยิ้มอยู่งั้นแหละแต่มันไม่พูด มันก็ยิ้มยิ้มกี่ก็ใส่บอกใส่ฮ่าเล่านะพี่ฮ่อ <laughs> จะด่าเราเป็นวิวเลยเนาะ
ละมุอะไรมา
โอ้ตัวแกมาแต่เช้าเลย
จะเป็นมันโมเลย
ฝามันมาช่วงเรงแท้
อู้แต่เช้าเอ้ยแปดจะแปดโมงแล้วเนาะ
อะไร ก็เองกรมตะละมันอันนี้เรื่องตั้งใจงบมันดี
เอ็งซิงไม่กันหน้าบอยไทยยี่กี่ทำบายเจ๊น้อยเองที่ที่ออก ตา
โอ้
เราหาปูปูเป็นดอกอาจจะทำแต่ใจเป็นดอกปูเราวันดอนเลย เราหมด
นี่ป่าเลิกตัดเนาะ <laughs> เลิกตัดหมอ <laughs> ป่าตัดเลย แกมาแต่เช้าเลยครับ วันนี้จะลุยเลยลุยเลย
ข้านมาฝุ่นมันเลี้ยวขึ้น
ฮะ
ข้านมาฝุ่นมันเลี้ยวเลี้ยว
อืมเบี้ยวหรอก ฝั่งไหน ฝั่งนี้นะ โอ้เมื่อเมื่อวานจมแรงตัวเนาะ มิดล้ออะครับ เมื่อวาน ครับสำหรับทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ